สวัสดีค่ะ จะมาให้ดูเนื้อครีมนะคะ ไข่มุกและขมิ้นของแท้นะคะ จากทางร้านเรานะคะ สูตรแรกนะคะ ก็จะเป็นสูตรไข่มุกผสมบวยม้านะคะ สูตรไข่มุกผสมบวยม้านะคะ ก็จะเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะที่มีขายมายาวนานแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ ลูกค้าดูแบบนี้นะคะ จะมีความเข้มข้นมาก แต่แต่ว่าเมื่อสัมผัสลงบนผิวนะคะะดูได้เลยนะคะ เมื่อเราสัมผัสเนื้อครีมลงบนผิวนะคะ เนื้อครีมจะเนียนละเอียด เนื้อครีมจะบางเบามาก แล้วก็เนื้อครีมจะรู้สึกเย็นสบายผิวมากๆเลย เวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วเราใช้ครีมนะคะ จะช่วยเรารู้สึกผ่อนคลายและสบายผิวหน้ามากๆเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของลดปัญหานะคะ รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ลดปัญหาสีผิวที่ดูไม่เรียบเนียนไม่สม่ำเสมอนะคะ จะทำให้เรียบเนียนและสม่ำเสมอนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะทำให้รูขุมขนกระชับและเต่งตึงนะคะ ลูกค้าดูนะ ทาลงบนผิวปุ๊บเนื้อครีมจะซึมทันทีและเนื้อครีมไม่เหนียวไม่หนักหน้าไม่หนืดเลยค่ะ ไม่ฝืดนะคะ และก็เนื้อครีมจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะอ่ะเนื้อครีมสบายผิวและบางเบาต่อผิวมากๆเลยนะคะ ใช้เป็นประจำนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ขาวและกระจ่างใสนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ คนแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะสำหรับสูตรไข่มุกส่วนสูตรต่อไปก็จะเป็นสูตรขมิ้นนะคะ สูตรขมิ้นไพรนะคะ สูตรนี้จะช่วยในเรื่องของลดปัญหาฝ้าเดี๋ยวแต้มเนื้อครีมให้ดูเลยค่ะ เนื้อครีมของเรานะคะ จะมีความเข้มข้นนะคะอ่าแต่เวลาสัมผัสกับผิวนะคะ เนื้อครีมก็จะบางเบาเหมือนสูตรไข่มุกเลยค่ะนะสูตรขมิ้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของลดปัญหาฝ้านะคะ จุดดำนะคะ รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะ ใช้ครีมตัวไหนมาก็ไม่ขาวเลยนะคะ หน้าเป็นคนที่หน้าขาวยากมากๆนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้สูตรขมิ้นไพรช่วยลดปัญหานะคะ รอยดำฝังลึกรอยดำที่เกิดจากการแกะสิวรีดสิวที่เป็นมานานรักษาไม่หายนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้สูตรนี้เลยค่ะ สูตรขมิ้นไพรนะคะอ่ะ คนเป็นฝ้าบางคนนะคะ เป็นมานานนะคะ ก็ไม่หายก็มาใช้ของเราแล้วเห็นผลได้ผลดีนะคะ ก็ตอนนี้ดีขึ้นหลายๆท่านแล้วนะคะอ่าเนื้อครีมนะคะ จะเป็นสีขมิ้นเลยนะคะ กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นสมุนไพรนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเหมือนกันนะคะหนึ่งตลับน่ะจะมียี่สิบกรัมนะคะ ลูกค้าซึ่งสามารถใช้ได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ